ลองนึกภาพตามนะคะว่าเออนกพิราบที่เราเห็นเห็นกัน หรือว่านกกระจอกตัวเล็กๆ ในสวนหลังบ้านเราเนี่ย จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นไดโนเสาร์ค่ะ เป็นไดโนเสาร์ที่ยังมีชีวิตอยู่
ครับ ฟังดูน่าทึ่งมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้จากบทความของ National Geographic Thailand ชื่อ หรือนกคือไดโนเสาร์ที่มีชีวิต คือแบบอ่านแล้วต้องว้าวเลยอะค่ะ มันเปลี่ยนความเข้าใจเดิมๆไปเยอะเลย
ครับ เป็นแนวคิดที่สำคัญมากในทางชีววิทยาเลยนะ บทความจาก เอ็น จี ไทย ดอท คอม นี่เขาตั้งคำถามได้น่าสนใจมากว่าเอ่อความเชื่อมโยงระหว่างนกกับไดโนเสาร์เนี่ย มันอาจจะลึกซึ้งกว่าที่เราคิดกันไว้เยอะเลย โดยเฉพาะหลังจากเหตุการณ์อุกกาบาตชนโลกเมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อนที่เรารู้ๆกันว่าทำให้ไดโนเสาร์ส่วนใหญ่ ก็คือสูญพันธุ์ไป
แต่คำว่าส่วนใหญ่นี่แหละค่ะประเด็นสำคัญเลย คือบทความเขาชี้ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดที่หายไป แล้วนกที่เราเห็นเห็นกันทุกวันนี้มีตั้งเอ่อหมื่นกว่าสายพันธุ์ทั่วโลกเลยนะ จริง ๆ แล้วก็คือสายเลือดตรงๆของไดโนเสาร์กลุ่มที่รอดมาได้
ใช่ครับ
ข้อมูลนี้นี่แบบ อืม สุดยอดไปเลยนะคะ แล้วแล้วนักวิทยาศาสตร์เขามีหลักฐานอะไรมายืนยันได้ชัดเจนขนาดนั้นล่ะคะ
หลักฐานสำคัญสำคัญเลยนะครับ มาจาก สอง ทางหลักๆ เลย หนึ่ง ก็คือการวิเคราะห์จีโนมเปรียบเทียบกัน ซึ่งอันนี้มันช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เห็นความสัมพันธ์ทางสายเลือด ในระดับพันธุกรรมได้แบบว่าชัดเจนมากๆ มันคล้ายๆกับการตรวจ ดี เอ็น เอ หาญาติแหละครับ แต่แน่นอนว่าซับซ้อนกว่านั้นเยอะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ส่วนทางที่ สอง ก็คือหลักฐานจากฟอสซิล ซึ่งช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการค้นพบที่น่าตื่นเต้นเยอะมากครับ
ฟอสซิลนี่เองสินะคะที่เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ในบทความเขาพูดถึงเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
ใช่เลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะ คือฟอสซิลของไดโนเสาร์ที่มีขนนะครับ อันนี้แหละที่เป็นเหมือนรอยต่อที่เคยขาดหายไปในมุมมองเก่าๆ ฟอสซิลพวกนี้มันแสดงลักษณะที่แบบก้ำกึ่งอะครับ ระหว่างไดโนเสาร์ที่เราคุ้นเคยกับนกในปัจจุบัน มันทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากว่านกเนี่ยมีวิวัฒนาการมาจากไดโนเสาร์กลุ่มเทอโรพอด
เทโรพอด
ครับ เทโรพอดส่วนใหญ่ก็เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อ เดินสองขา อย่างพวกเวโลซิแรปเตอร์ที่เราเห็นในหนัง หรือแม้แต่ T-Rex ก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับ แม้ว่า T-Rex จะไม่ใช่บรรพบุรุษโดยตรงของนกก็ตามที
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าบรรพบุรุษของนกจริง ๆ ก็คือไดโนเสาร์กลุ่มหนึ่งที่อยู่ในยุคครีเทเชียส แล้วพวกเขาก็เก่งมากสามารถปรับตัว
ครับ ปรับตัวเก่งมาก
แล้วก็รอดพ้นจากเหตุการณ์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่มาได้ ในขณะที่ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ ๆ หรือกลุ่มอื่น ๆ ส่วนมากก็คือหายไปหมดเลย
ถูกต้องเลยครับ
พอคิดแบบนี้แล้ว อืม มันยิ่งน่าทึ่งนะคะ
ใช่ครับ แล้วประเด็นสำคัญคือพวกเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ญาติห่างๆ แบบที่เคยเข้าใจกันนะครับ แต่เป็นกลุ่มย่อยหนึ่งของไดโนเสาร์เลย ที่สามารถปรับตัวได้อย่างน่าอัศจรรย์จริง ๆ คือมีขนาดเล็กลง พัฒนาความสามารถในการบิน หรือคุณสมบัติอื่น ๆ ที่ทำให้พวกมันอยู่รอด แล้วก็แพร่กระจายเผ่าพันธุ์ไปทั่วโลกได้หลังเหตุการณ์นั้น
ค่ะ
ดังนั้นแนวคิดไดโนเสาร์ที่ยังมีชีวิตที่บทความใช้เนี่ย มันจึงไม่ใช่แค่คำเปรียบเปรยเท่ๆนะครับ แต่มันคือการจำแนกตามหลักวิทยาศาสตร์เลย
โห พอเราเข้าใจแบบนี้แล้วเนี่ย เวลาเรามองนกครั้งต่อไป ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเลยนะคะ จากที่เมื่อก่อนอาจจะเห็นเป็นแค่สัตว์ปีก ธรรมดาธรรมดาทั่วไป ตอนนี้กลายเป็นว่าเรากำลังมองดูเอ่มทายาทโดยตรงเลยของสิ่งมีชีวิตที่เคยยิ่งใหญ่ครองโลกเมื่อหลายสิบล้านปีก่อน
ใช่ครับใช่ ประเด็นนี้สำคัญมากเลยครับ มันทำให้เราตระหนักถึงความต่อเนื่อง อันยาวนานของสายใยชีวิตเนาะแล้วก็ความมหัศจรรย์ของวิวัฒนาการที่มันซ่อนอยู่ในสิ่งมีชีวิตรอบๆตัวเรานี่เอง ซึ่งบางทีเราอาจจะมองข้ามไปง่าย ๆ ในชีวิตประจำวัน
สรุปได้เลยนะคะว่าจากข้อมูลของ เอ็น จี ไทยเนี่ย นกไม่ได้เป็นแค่ญาติ แต่คือไดโนเสาร์กลุ่มหนึ่งจริง ๆ ที่ยังคงอยู่กับเราในปัจจุบัน
ใช่ครับ และนั่นก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจให้เราลองคบคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ ยังไงเหรอคะ
ก็ลองนึกภาพตามดูสิครับ ถ้าเรายอมรับแล้วว่านกคือไดโนเสาร์เทอโรพอดที่ปรับตัวมาเนี่ย ทีนี้การที่เรามองดูนกกระจิบตัวเล็กๆ ที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ หรือว่าฝูงนกนางนวลริมทะเล มันอาจจะไม่ใช่แค่การดูนกธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้วก็ได้นะ
อืม
แต่มันอาจจะเป็นเหมือนกับการเฝ้ามองประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตอยู่ตรงหน้าเรา เป็นการเห็นไดโนเสาร์ขนาดจิ๋วที่ปรับตัวเข้ากับโลกยุคใหม่ของเราได้อย่างน่าทึ่งมากๆเลย คือมันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อธรรมชาติรอบตัวไปอย่างสิ้นเชิงเลยหรือเปล่าครับ